ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตร มหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ 150 บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster ครับ
สวัสดีครับ คนที่เกิดราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยหรือมีจุดในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างหลายประการเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกครับ ถ้าเรามองเรื่องของ การงานนะ ดาวตัวแทนเรื่องของการงานครับ โคจรไปสัมพันธ์กับดาวมัวเมา คุณจะต้องระวังไว้นะเจอกลุ่มลูกค้าที่มันงี่เง่าใส่คุณ นะ ถ้าสมมุติว่าเหมือนอารมณ์แบบที่เขาออกข่าวกันโกงนั่นโกงนู่นโกงนี่อะไรแบบนี้เป็นต้นหรือแบบเจอแบบเช็คด้งเช็คเด้งอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงในช่วงนี้ก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของคนรอบข้างที่คุณดิวด้วย ไม่ว่าจะเป็น ต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นปลายทางนะครับ มีปัญหาหมด อันนี้คือความหมายตามนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะ แต่ถ้าเรามองเรื่องของตรงจุดนี้ตัดทิ้งไปก่อน และมองเรื่องของ รายรับนะออเดอร์หรือจะมีคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะมองก็ถือว่าค่อนข้างที่โอเค สมมุติว่าคุณขายของออนไลน์นะมีคนมา F คุณเยอะปึ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บอะไรแบบเนี้ยแต่บางคนก็ไม่โอนตังแต่บางคนนั้นก็โอนตังแต่โอนตังอาจจะมีเยอะมากกว่าประมาณสัก 60-70% อีก 30-40% เนี่ยนะสร้างความปวดกระบาลให้คุณเองนะไมเกรนจะขึ้นพวกนี้ถ้าคุณคิดมากคุณจะปวดหัวนะคุณจะต้องมีมุมของเขาเรียกมุมต้านทานกับคนประเภทพวกนี้ที่เป็นลูกค้าที่ปวดหัวให้กับคุณนะฮะตัดทิ้งไปซะทำใจให้สบายนะสุดท้ายสุดแล้วคุณจะมีมุมเรื่องของกำไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับบางคนนั้นนะฮะหวังซึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการขายที่ขายทางอสังหาริมทรัพย์ หรือจะซื้อนะที่ซื้อทางซื้ออสังหาริมทรัพย์ ในพื้นฐานดวงณปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะทำได้และก็ทำได้ดีทีเดียวเชียวนะครับ ตามนี้ให้สบายใจได้นะหวังไว้เรื่องของเงินได้เงินหวังไว้ซึ่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับทองนะซื้อเองได้เพราะมีเงิน <laughs> ตามนี้นะครับ ส่วน พื้นฐานดวงนะเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะในพื้นฐานดวงณขณะนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานะครับให้กับคู่ครองหรือคนรักเท่าที่ควรนะครับคุณอาจจะต้องเจียดนะฮะเวลาให้กับคู่คุณมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ไม่งั้นคู่ของคุณนั้นอาจจะน้อยใจคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้เนาะส่วนใครเป็นโสดอยู่ตอนนี้ทุ่มเทไปในเรื่องอื่นนะทุ่มเทในเรื่องของความมั่นคงของการดำเนินชีวิตจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้ก็สอบถามนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster หรือใครใช้ระบบ True Move H ก็ดอกจัน 495 11125 โทรออกตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ขอคุณนั้นโชคดีแล้วเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ